สวัสดีครับ วันนี้ มีรูป วัดหลวงพ่อกวยนะครับ ออกวัดเขาใหญ่นะครับ ปี 63 บูรณวิหารนะครับ ปั๊มเขียนไว้ครับ วัดเขาใหญ่ อันนี้เป็นรูปถ่าย คล้ายๆทำคล้ายๆเหมือน ถ่ายซีเปียนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อออกกระดาษ ออกแบบว่าเหลืองๆเก่าๆนะครับ เป็นเหมือน วินเทจนะครับทำแบบรุ่นเก่านะครับ แต่ว่าเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ อันนี้ เป็นปั๊มนูนนะครับ เป็นปั๊มนูนทุกแผ่นนะ สวยมากนะครับ แล้วก็มีต่อโค้ด SD นะครับ คือ ศรัทธาบารมีนะครับ กลุ่มศรัทธาบารมี อันนี้เลี่ยมแล้วเลี่ยมเลนหนาๆแบบนี้นะพี่นะ เอา บานละ 200 บาทนะครับ ค่าส่ง 50 บาท แล้วก็ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ เก็บเงินปลายทางได้ ใครสนใจก็ ติดต่อทักไลน์มานะครับ ทักไลน์ ID ACALLVETE นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0967276947 นะครับ รูปสวยนะครับ รูปคมชัดนะครับ เป็น คลาสสิกนะครับ เป็นออกแบบ ทำแบบย้อนยุคนะครับ ยุคเก่านะครับ เป็นซีเปีย ใครสนใจเก็บสะสมก็ทักมาได้นะครับผม สวัสดีครับ